สวัสดีค่ะลลิล ระวีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาร้องเพลงเก่าของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ให้ฟังอีกนะคะ เพลงนี้ใครเคยฟังบ้างคะใน YouTube ชื่อเพลงเหมือนยายคู่ตาค่ะ เอออย่าสงสัยนะคะว่าลินเหลียวล็อกแรกล็อกแรกทำไม เพราะว่าลินไลฟ์ทีเดียวสองช่องเลยค่ะ ไลฟ์กับเออเครือข่ายของวงดนตรี ที่ลินทำอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวร้องให้ฟังนะคะ ชื่อเพลงเหมือนยายคู่ตาค่ะ เป็นเพลงเก่าไปหาฟังกันได้นะคะใน YouTube อะค่ะ เพลงเก่าของแม่ผึ้งนะคะ ตาจ๋า ยายจ๋า ยายกับตาทำไมรักกัน เหมือนตายายที่บนดวงจันทร์ ท่านรักกันไม่เคยโกรธกัน ตำข้าวด้วยกันบนดวงจันทร์ทั้งปี ส่วนหลานเจ็บหนัก เจอความรักรวนเรทุกที รักจริงๆไม่เคยจะมี หลอกชิดชมเมื่อตรมก็หนี ไม่เคยเจอดีเหมือนยายเหมือนตา อยากได้ฉันก็เปรียบตัวฉันเหมือนดังจันทรา นั่งหำเพลงกล่อมตัวเองเป็นกระต่ายป่า พอได้สมอุรา แม้แต่เงาชายคา เขาไม่มาเยี่ยมกลาย ตาจ๋ายายจ๋าทำไมนะตาถึงรักยาย เหมือนยายตาที่บนจันทร์ฉาย บอกหลานที่เถิดยายเถิดยาย อยากมีคู่กายเหมือนยายคู่ตา แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเพลงนะคะที่ลินแต่งเอาไว้ เมื่อคืนมั้งคะ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะคะ ขอขยับกล้องนิดนึง คือมันไม่ชัดจะไลฟ์ทั้งสอง สองกล้องกล้องเลย ค่ะ เพลงนี้นะคะ ลินเป็นคนแต่งเองอะ แต่งเออ ชื่อเพลง น้ำตาหยดลงบัตรเชิญนะคะ เป็นเพลงที่ลินแต่งเมื่อคืนแล้วก็ใส่ทำนองไปเมื่อคืน อาจจะต้องเตรียมเนื้อนิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวดูอีกช่อง <laughs> เข้ามาเยอะแล้ว เดี๋ยวลินร้องให้ฟังนะคะ ถ้าเพราะหรือไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แนะนำกันได้นะคะยินดีรับฟังค่ะ ยืนก้มหน้า น้ำตาหยดลงบัดเชิญ เดินเมื่อลอยเหมือนคนไร้ใจ น้ำตาร่วงพรู เจ็บเหมือนใกล้ จะตาย ยอดดวงใจ หลอกกันได้คนดี ไหนบอก สัญญาว่าจะรอ ให้พี่มาขอ รอจนสิ้น ปีนี้ เจ้าผิดสัญญาที่ให้ไว้ กับพี่ ความรักคนดี ให้พี่เป็นเพียง บัตรเชิญ เห็น ชื่อเจ้าบ่าวที่ไม่ใช่ฉัน เหมือนมีดบั่น หัวใจเจ็บเหลือเกิน คนรวยพนอ จนเจ้าลงเพลิน ก้าวเดิน จากกันลืมคำสัญญา ขอกลับ ไปสู่ชีวิตอีกครั้ง เพื่อลืมความหลัง ในวันที่เจ้าวิวา ให้คนดี มีความสุขเถิดนา พี่ขอลา กอดคำสัญญาลาไกล เนี่ยค่ะเป็นเพลงที่ลินแต่งเอง แล้วก็ อันนี้ลินไม่ใช่นักร้องอาชีพนะคะ เป็นแค่คนแต่งเพลงเออเป็นนักประพันธ์อิสระ แล้วก็เสียงที่ร้องนี่ก็คือเป็นการร้องไกด์ทำนองเฉยๆค่ะไม่ใช่ว่าจะร้องจริงจังแบบว่า เหมือนนักร้องอาชีพอะนะคะถ้าให้นักร้องอาชีพร้องคนที่เขาเสียงดีๆมีแก้วเสียงดีๆแล้วก็ลูกเอื้อนอะไรพวกนี้ที่ดีๆอะค่ะมันก็น่าจะเพราะกว่านี้นะคะแต่เสียงลินนี่ก็คือปกติแล้วลินจะไม่ค่อยได้ร้องเพลงลูกทุ่งเท่าไหร่แต่ชอบเพลงลูกทุ่งถ้าเกิดไปร้องตามงานอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลินจะร้องเป็นสากลไทยสากลน่ะนะคะเป็นสตริงอะไรพวกนี้ค่ะนะคะก็เลยคือลูกเอื้อนจะไม่ค่อยมีเหมือนเพลงลูกทุ่งอะนะคะลินก็เลยเพิ่งจะมาดัดแปลงเสียงตัวเองมาซ้อมเป็นเพลงลูกทุ่งแบบนี้ค่ะ ลินเลย ยังไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นไทยสากลน่ะนะคะ แล้วก็ เพลงอีกเพลงหนึ่งที่ลินแต่งก็คือมีอีกเพลงหนึ่งค่ะ ต่างชั้นคำว่า เป็นเพลงต่างชั้นน่ะนะคะเป็นความรักแบบ คือความเป็นอยู่ไม่เหมือนกันน่ะนะคะอาจจะต่างชั้นกันอะไรพวกนี้นะคะก็เพลงเศร้าๆอีกนั่นแหละเป็นเจ้าแม่เพลงเศร้ามันซะเลย ค่ะชื่อเพลงว่าต่างชั้นนะคะเพิ่งแต่งขึ้นมาค่ะก็ถือว่าเป็นการร้องไกด์ ทำนองกันตรงนี้เลยก็แล้วกันนะคะยังไงผิดตกยังไงก็ขออภัยแล้วก็ <laughs> อาจจะไม่เพราะเท่านักร้องอาชีพนะคะ จะไลฟ์แค่ สองเพลงนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวลินต้องออกไปทำงานแล้วค่ะพอดีวันนี้มีงานร้องเพลงจัดเลี้ยงของบริษัทภายในอีกเหมือนเดิมนะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดไลฟ์อะไรระหว่างร้องเพลงมาให้ชมกัน นะคะ ก็คือร้องแต่วันนี้อาจจะเลิกไม่ดึกเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนร้านประจำที่ไปร้องอันนี้เป็นงานเอ่อเลี้ยงเล็กๆภายในของพนักงานบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะ เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังดีกว่าค่ะ ก็เพลงนี้ ชื่อเพลงว่าต่างชั้นนะคะ ดวงตะวัน จันทราไม่มาพบกัน เธอกับฉัน ต่างชั้นกันเหลือเกิน รักมากเพียงใด แต่หนทางที่เดิน ต้องเผชิญคู่ขนานไม่ผ่านพบกัน ต่างกัน ราวแผ่นดินกับฟ้า ไม่อาจมา ได้บรรจบพบกัน เธอรอยเด่น เหมือนดาวบน สวรรค์ แต่ฉัน นั้นเป็นเพียงก้อนดิน กูกอง บอกรักเธอมากเท่าใด รักให้ตาย สวรรค์คงไม่ได้ยิน ไม่ใช่ ดอกฟ้า เป็นแค่ดอกกระถิน ดอกไม้ชาวดิน อย่าทวินคู่ดาว อยู่แสนไกล เกินใจไขว่คว้า ดวงดารา อยู่บนฟ้าพลาง พลาว ดาวคู่เดือน ไม่ใช่ดิน อย่างเรา แค่เพียงเงา ก็ยังห่างไกลเหลือเกิน ค่ะ ชื่อเพลงว่าต่างชั้นนะคะลองฟังดูนะคะถ้า เพราะหรือไม่เพราะยังไงก็คอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะคะเป็นนักประพันธ์เพลงที่จะเรียกว่ามือใหม่ไหม ก็ถ้าโดดเข้ามาในวงการนี้ก็ถือว่าใหม่นะคะเป็นหน้าใหม่เลย ซึ่ง แต่ว่าลินแต่งมานานแล้วนะคะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ลงเอ่อใน YouTube หรือลงใน TikTok อะไรพวกนี้นะคะซึ่งทำมานานแล้วแต่ว่า เพิ่งจะโดดเข้ามาวงการนี้อะค่ะ ก็ขอคำแนะนำนะคะพอดีลิน จะไลฟ์ให้ฟังแค่นี้ก่อนนะนะคะเพราะว่าอืมลินต้องไปทำงานนะคะใช้เวลาเดินทางนิดนึงนะคะ ก็ร้องเพลงเหมือนเดิมค่ะตอนนี้งานร้องเพลงเข้ามารัวๆเลยค่ะเพื่อนไม่ยอมปล่อยนะคะตอนช่วงที่ไปดูเอ่อน้องคอนเสิร์ตน้องลีโอที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะวันนั้นเปิดเพลงแรกเลยค่ะที่ขึ้นร้องเป็นเพลงลูกทุ่งเลยค่ะ เพราะว่ามีแขกในงานน่ะนะคะเขา ติดตามน้องต้นข้าวดวลเพลงชิงทุนนะคะน้องร้องเพลงสาวเมืองกาญนะคะ เขาขอเลยค่ะ เพื่อนที่เล่นอยู่เอ่อด้วยกันนั่นนักดนตรีนะคะหันมามองหน้าหันมามองหน้าลิน มองหน้าปั๊บร้องได้หรือเปล่า <laughs> ซึ่งลินก็พยักหน้าค่ะได้ได้ก็คือเป็นการเปิดเปิดเหมือนคาราโอเกะอะค่ะเปิดเป็นแบบซาวด์แทร็กให้อย่างเงี้ยเพื่อนก็เล่นคลอไปด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งให้ลินร้องเพลงสาวเมืองกาญซึ่งก็ก็ก็พอไปได้อะนะคะลินเคยไลฟ์ลง TikTok แล้วมั้งค่ะนั่นแหละค่ะเพลงนั้นแหละค่ะก็คือแขกในงานขอเลยเขาติดตามน้องต้นข้าวอะค่ะ ที่ร้องที่ดวลเพลงชิงทุนนะคะเป็นเพลงแรกเลยที่ที่ที่เข้ามา ร้องเพลงแล้วเพื่อนขอแบบเป็นงานแรกเลยที่ลินกลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งเพลงแรกที่ขอเลยคือสาวเมืองกาญ <laughs> ดังมากเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวลินขอลงไลฟ์แค่นี้ละกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลินต้องใช้เวลาเดินทางไปทำงานต่อนะคะ ยังก็คงเลิกไม่ดึกมากมั้งคะคืองานเขาจะเริ่มประมาณสัก เออบ่ายๆเนี้ยค่ะ กินเลี้ยงอะนะคะ กินเลี้ยงเอ่องานบริษัทนะคะ ภายใน ซึ่งจะเริ่มกินเลี้ยงกันก็ประมาณช่วงบ่ายนะคะ แต่ลินต้องต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึงอะนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็ขอน้อมรับคำติชมของแม่ๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากค่ะ